こんにちは วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่น 5 วัน 3 คืน กับโปรแกรม Wonder Hidden Year โตเกียวฟูจิในราคา 27,888 บาท เริ่มต้นวันแรกกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะในวันที่ 2 เริ่มต้นทริปด้วยการพาทุกคนไปขอพรที่ศาลเจ้าฮาโกเน่ตั้งอยู่ด้านล่างของภูเขาฮาโกเน่บริเวณชายฝั่งของทะเลสาบอาชิ ในเมืองฮาโกเน่ จากนั้นขอพาทุกคนไปชิมไข่ดำที่หุบเขาโอวาคุดานิ แล้วก็ไปต่อกันที่โกเทมบะพรีเมียมเอาท์เลทสายช้อปปิ้งอ่ะห้ามพลาดที่นี่เลยนะ และก็ขอปิดท้ายวันด้วยการไปสัมผัสประสบการณ์การอาบน้ำแร่ออนเซ็นในสไตล์ญี่ปุ่น วันที่ 3 เช้าวันนี้จะพาทุกคนไปขึ้นภูเขาไฟฟูจิ สัมผัสบรรยากาศและกลิ่นอายของภูเขาฟูจิอย่างใกล้ชิด จากนั้นก็ไปนั่งกระเช้ากันที่คาวากุชิโกะฟูจิโรปเวย์ชมวิวภูเขาไฟฟูจิและวิวทะเลสาบคาวากุจิโกะบนยอดเขาแบบพาโนรามา 360 องศา แล้วก็ขอพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์พิเศษ พิธีชงชาแบบญี่ปุ่น และก็ยังมีร้านของฝากคาวากุชิโกะชิกิโดะดิวตี้ฟรี จากนั้นก็ขอเอาใจสายมูกันที่วัดอาซากุสะกราบนมัสการขอพรจากองค์เจ้าแม่กวนอิมทองคำที่นี่ถือเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในภูมิภาคคันโตเลยนะ ปิดท้ายวันด้วยการพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่ห้างไดเวอร์ซิตี้ที่นี่จะอยู่ในย่านเมืองใหม่โอไดบะ เริ่มต้นวันที่ 4 เป็นวันท่องเที่ยวอิสระ ทางทัวร์จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ เช่นสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์ หรือถ้าใครที่เป็นสายนักช็อป ขอแนะนำย่านชินจูกุ แหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ใจกลางเมืองโตเกียว แล้วก็ขอไปต่อที่ศูนย์กลางด้านแฟชั่นอย่างย่านชิบูย่า สายคอสเพลย์ห้ามพลาด ย่านฮาราจูกุ สุดท้ายขอไปช้อปปิ้งแบบสบายๆที่ย่านกินซ่า แหล่งช้อปปิ้งสุดหรูชื่อดังของญี่ปุ่น วันที่ 5 ได้เวลาอันสมควรเดินทางกลับประเทศไทยกัน さよなら。